30 พฤษภาคม 2567 ที่นี่จังหวัดบึงกาฬครับ มาถึงขณะนี้ต้นทุเรียนต้นที่เราดำเนินการเสนออยู่บ่อยๆ ก็เดินทางมาครบลูกที่แขวนอยู่ข้างบนนั้น อายุครบ 115 วันกับวันนี้พอดี ถือว่าแก่จัดนะครับ องค์ประกอบที่จะทำให้ทุเรียนแก่จัดนั้นก็คือ 1 อายุของลูกทุเรียน 2 ความสมบูรณ์ของต้น 3 สภาพอากาศที่มีแสงแดดอากาศเหมาะสม ในขณะนี้ที่จังหวัดบึงกาฬนั้นฝนหยุดตกมาตั้งแต่วันที่ 25 พฤษภานะครับ และนับมาถึงขณะนี้ก็ครบ 5 วันแล้ว วันนี้เราจะดำเนินการขึ้นไปทดลองตัดลูกทุเรียนที่มีอายุ 115 วันนั้นลงมาบ่มนะครับ เพื่อที่จะเช็คเนื้อ เช็คสภาพสีกลิ่นรสชาติต่างๆ เราถึงจะดำเนินการเมื่อมั่นใจแล้วเราถึงจะดำเนินการตัดส่งให้กับ FC ที่จองมา เพราะฉะนั้นในช่วงนี้เราถือว่าองค์ประกอบต่างๆ นั้นเราดำเนินการรองรับไว้ก่อนแล้ว ไม่ว่าจะเป็นการกวาดสภาพพื้นดินข้างล่างนี้ให้เอาใบไม้ออกมาเพื่อที่จะทำให้ดินแห้งนะครับ ดินแห้งได้รับแสงแดดมาครบ 6 วันแล้ว เพราะฉะนั้นถ้าหากว่าทุเรียนที่จะสุกอีกใน 2-3 วันข้างหน้านี้ มันก็คือสุกในลักษณะแก่พร้อมอายุถึงรวมทั้งสภาพของเนื้อทุเรียนนั้นจะไม่มีลักษณะแฉะหรือว่าไส้ซึม อีกประการหนึ่งก็คือว่าสภาพใบของต้นทุเรียนต้นนี้ณขณะนี้เป็นสภาพใบที่มีลักษณะเริ่มเขียวเข้มแล้ว การที่ใบของทุเรียนที่แตกออกมาในช่วงก่อนหน้านั้นเขาแตกยอดอ่อนออกมา พอมาถึงณวันนี้ยอดอ่อนเหล่านั้นเขาเริ่มเป็นใบเพสลาดเข้าสู่ใบที่แก่ การแย่งชิงอาหารระหว่างน้ำตาลจากลูกทุเรียนจึงไม่ถูกแย่งชิงไม่ถูกยอดอ่อนนี้ดึงอาหารออกมา นี่คือข้อสันนิษฐานของเราที่คิดว่าน่าจะเป็นอย่างนั้น เพราะองค์ประกอบในการที่จะสุกเราสร้างองค์ประกอบทั้งหมดนั้นให้เอื้อต่อการสุกแล้ว เดี๋ยวเราจะขึ้นไปตัดลงมาเช็ค 2 ลูกนะครับ ในวันนี้เอามาบ่มนั่นเองนะครับ ส่วนต้นอื่นนั้นเราดำเนินการทดลองบ่มมาแล้ว 1 ลูกนะครับ รสชาติก็โอเคถูกใจ แต่ว่าต้นนี้สาเหตุที่เลื่อนมาถึง 115 วันก็เพราะว่าทุเรียนต้นนี้เป็นต้นที่เราทำการทดลองแขวนลูกไว้เยอะกว่าต้นอื่นๆ แขวนไว้ทั้งหมด 30 ลูกนะครับ แต่ว่าอายุขณะนี้ 115 วันนี่ถือว่าแก่จัดแล้ว เราก็จะทำการทดลอง ตัดลงมาบ่มในวันนี้นะครับ สำหรับช่วงนี้เรามีความมั่นใจอยู่อย่างหนึ่งว่าทุเรียนต้นนี้หลังจากที่เราทำการเก็บเกี่ยวเสร็จแล้วเนี่ยต้นจะไม่โทรม ทำไมถึงว่าต้นไม่โทรม ก็เพราะว่าใบเขาออกมาแล้วเรียบร้อย มันเป็นไปตามแผนของเราที่เราดำเนินการล่วงหน้าว่าก่อนที่ทุเรียนจะสุกนั้นเราจะเร่งกระตุ้นให้เกิดรากอ่อน เมื่อแตกรากอ่อนออกมาแล้วก็แตกยอดอ่อนออกมา เราดำเนินการเมื่อวันที่ 25 มีนาคม และในที่สุดยอดอ่อน ขออภัย เราดำเนินการเมื่อวันที่ 10 มีนาคม โดยการใส่ปุ๋ยหมัก ให้น้ำหมัก และก็รดน้ำมาเรื่อยๆ และในที่สุดยอดอ่อนเขาก็ออกมาเมื่อวันที่ 25 มีนา ณ วันนี้ยอดอ่อนก็เริ่มแก่เรียบร้อย เป็นไปตามแผนที่เราต้องการไว้พอดี โอเคนะครับ สำหรับคลิปนี้เจอกันเท่านี้ เจอกันใหม่ในคลิปหน้า